กูไปตามนั้นแหละเอ้ย Oh my goodness Oh fuck oh fuck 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 เฮียเห็นกู เฮียอะไรอ่ะ เสียงเฮียว้าย อืมให้กูเดินแม่งลูไปวะเนี่ยไอ้เฮียชีวิตเนี้ย เฮียเฮีย เฮียแล้วเฮียแล้วเร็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 ว ไอ้เฮียสัตว์ เชี่ยเอ้ย เปิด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 